ครับ นี่ก็ครบ 10 วันนะครับ วันนี้วันที่ 11 นะครับ สำหรับ แดงอินโดต้นนี้นะครับ 11 วัน นะครับ ผมอบวันที่ 19ตอนนี้ 30 ประมาณ 10 กว่าวันนะฮะประมาณ 10 วันแหละ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดฝาไว้ตั้งแต่ เมื่อวานนะครับ เปิด แง้มไว้นิดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เปิดอบ นะครับวันแรกสภาพนี้นะครับ แต่ดูทรงแล้วก็คงไม่แดงแล้วครับ เทียบกับมือนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวอัปเดตกล้วยฟลอริดาพร้อมกันเลย นี่ครับ ก็จะ โตขึ้นอันนี้ประมาณ2 เดือน ครับ โอเคนะครับอันนี้คืออัปเดตให้ดูกัน นะครับ